สวัสดีครับผมมื้อนี้ น่ากินหมกปลาครับมื้อนี้
เป็นอย่างไร
<coughs> หมกปลาหมกปลา
แม่นอยู่บ่
หมกปลาหามันน้ำทงไงทงหน้าแล้วครับ หมกกันมีปลารสน้ำ ปลารสหมกใส่หม้อ หมกปลากระเดือดปลาอีเดือด น่าครับ <coughs> เสียงแหบจักหน่อยครับ <laughs> ดูดิ อากาศหนาวเป็นนั่น เป็นลงเป็นวัด อืม
อันนี้ว่า
อืม ด่วนเลย
จริง แม่นบ่แม่นบ่ โอ้ โอ้
มันเป็นปลา ปลาขาว ขาวหน่อย ปลาขาวหน่อยปลานี่ อืม พอดีน้องสิ่งเขาว่าฝากว่าไม่ก็เฮ็ดสู้เขากินแล้วครับก็เลี้ยไปจงให้เขานำมัน คนในบ้านเดียวกันนี่แหละ เขาก็หนาหลายมือแล้ว อืม อืมปลารส ปลารสปลาเนี่ย อืม
อืม
โอ้ย อ่ะ
อืม
โอ้ย หาผักกระแยงใส่ก็หายากยากพ่อพี่น้องบ่มีผักกระแยง ผักกระแยงใส่หมกปลา
ไอ้รถเนี่ยไอ้รถ
แถวนี้
กินปลา
ตะกี้มันเกิดแต่ว่าไปเก็บไปไกล
กินปลา
มันสิคร้านย่างไปเก็บไกล
เอาเรื่องไงนี่บ่กินบ่
ไอ้ลำบากไอ้ลำบาก
ลำบากตัวนี้
ลำบากตัวมันเต้นใช่ไหม
นั่นเห็นบ่ ยังไม่กิน เจ๊ไปเด้ ไอ้รถ ไปเด้ มีอยู่
อืม บางคนถามว่าจะไปเข้าดาวใช่ปีไหมนี่มัน เลยว่าโอ้ย หาเบิ่งกันนะครับ ผมก็เลยวางสิแต่ว่าหัน เอฟ ซี มาเยี่ยมมายาม เพิ่นมาเยี่ยมผมมันก็ ใจดี มันก็เอาเงินให้ใส่อยู่สักสองร้อยอ่ะ
อืม
เอฟ ซี มาแต่ทางสกลนคร
อืม เป็นเปรียบเทียบ
เพิ่นไปส่งหมู่เพิ่นอยู่ขอนแก่นมันน่ะผ่านบ้านผมช่วงขากลับนะ
เป็นเบาเรื่องเปรียบเทียบเรื่องมัน
ก็เลยแวะมาเล่นนำผม
ไป
ขอถ่ายรูป
อะไรก่อน เนียนครับ เนียน มีของแกและแน่
ปลาเด็กบองก็มีนะครับปลาเด็กบองไข่ต้ม เสือปลาเด็กบองมา ว่านร้าน พี่นี่
อืม ผมเด้
ปลาเด็กบอง ปลาร้าปลาเด็กบอง
ผมนี่
โดยแม่นี
ว่านี่ว่าผมมันนี่ กินเนาะ
แต่ว่ากระเสียมเล่าหรือว่าอยู่บ้านผมแหละเพิ่นขายเฮ็ดขายนะครับ อืม อืม อ่าเสียมเล่าอยู่ เผ็ดดีปลาเด็กบองเพิ่น อืม